ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າເດີຈ້າ กินข้าวเด้อจ้า ต้มส้มปลาค่อจ้าพี่น้อง ใส่มดแดง แจ่วจ้ำ อันนี้สิผักกับ สิมีบักถั่วบักแตง ผักนางเลิศ และผักสะเม็กจ้ะพี่น้อง มา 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 ถ่ายตอนเฮ็ดแล้วลืมกดวิดีโอพี่น้อง ถ่ายตอนเฮ็ด <laughs> ตอนต้มอันนี้แหละ ว่าสิถ่ายตอนต้ม แต่ก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปอันนี้เลยจ้ะ ลืม จะเป็นแล้วมาถ่ายเพิ่น มาเลย มาเลย ต้มปลาค่อใส่มดแดง มื้อนี้แหละมดแดงใส่ ซื้อเขา 50 บาท และซ้ำนี่ละ 50 บาท มดแดงก็ว่าแพง อย่าหัว มาเลย ขี้ปลาค่อ กลางคืนก็อยาก ยามกลางคืนก็อยากลำนี่เด้อ เจ้าของ ไฟบ่พอ ค่ำ มา มา แซ่บๆ กินผู้เดียว พ่อน้องพลอยไปเฮ็ดงานแหม ก็เลยกินผู้เดียว ว่าสิถ่ายตอนต้ม ลืมหน้าลืมหลัง สิไปฮอดไสอยู่บ่ เจ้าของนี่ สิรอดอยู่บ่วะ ถ่ายคลิป เฮ็ดช่อง จ๊ะเอ๋ น้องพลอยอยู่ข้างๆ ต้มส้มแซ่บๆ แซ่บ แจ่วบักพริกดิบ ເອົາຖົງມາຫຼິ້ນ. ມາ ມາ ມາເດີ ມາເດີ. ມາ ມາ ມາເລີຍ ມາ. ພໍແລ້ວຈ້ະພີ່ນ້ອງ ພໍແລ້ວ. ຈ້າ ແປັບໜຶ່ງລູກ. ໄປແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ ມາ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ມາໄວໄປໄວຈ້າພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ອອນກໍຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊ ເຂົ້າມາຄອມເມັນໃຫ້ເປັນກຳລັງໃຈອອນນີ້ເດີ ຝາກແດ່ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີຈ້າ. ໄປແລ້ວຈ້າ ບາຍບາຍ.